สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะยุ้ยกับพี่ออยเดินทางมาที่พัทยาค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่
โรงแรมฟลอริดา
ริมหาดเลยอยู่แกรนด์ฟลอริดานั่นเองค่ะ โดยเรามาในรถของ All New BR-V ถูกต้องไหมคะพี่
ใช่ค่ะซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวเนี้ยเพิ่งเปิดตัวล่าสุดเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
2 เกรด 2 ราคานะคะ ตัวเริ่มต้นเกรด E ราคาอยู่ที่ 915,000 บาท แล้วก็ตัวท็อปอยู่ที่ EL เนาะ
ค่ะ
อยู่ที่ 900,000 นะคะ 73,000 บาทค่ะ ต้องบอกเลยราคาดีมาก แล้วก็เป็นรถแบบ
ค่ะ
7 ที่นั่งค่ะ บรรทุกได้จริง แล้วก็ขนของได้เยอะมากๆเลยนะคะ
ค่ะโปรโมชั่นนะคะสำหรับ All New BR-V เนี่ยดอกเบี้ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ 1.99% ค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าท่านใดที่สนใจเรียกได้ว่าจัดเต็มเพราะรถด้านหลังเรานี้คือนำเข้าจากอินโดนะคะ ไม่ต้องรอรถนานแน่ๆ
ใช่
สั่งจองเลยได้รับรถได้เลยนะคะ มาพูดถึงสมรรถนะเครื่องยนต์บ้าง เครื่องยนต์นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ 1,500 เนาะ
1,500 ลิตรค่ะ
ค่ะก็คือกำลังก็คือ 121 แรงม้านะคะ
121 แรงม้า
ค่าเฉลี่ยอัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 16.1 กิโลต่อลิตร
6.1 ค่ะ ใช่
ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราพาไปชมในส่วนของตัวรถกันได้เลยค่ะ
ค่ะเชิญเลย